สวัสดีครับ ผม Equinox Gaming วันนี้ผมจะปลอมตัวเป็น NPC เล่นกีตาร์ล่องหน มาดูกันว่าตำรวจจะจับพวกเราได้หรือเปล่า แล้วไปดูกันในคลิปเลย ไปกัน
เรา
ตำรวจอยู่ไหม
ตำรวจไม่เห็นมีเลยวะ รถตำรวจอยู่นี่นะ
ไปเอ็ม ไป กูจะไปเล่นดนตรีต่อแล้ว มึงหาขายเลย
วิ่งไปดูตำรวจก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งไม่ได้มันใกล้ถึงมันเนี่ย รถมันเสีย
บ้านแม่ง บ้านหลังนั้นมันเปิดเพลงตำรวจอยู่ปะ
ไม่อยู่มั้งรถมันเสียแล้ว
เออเออมีตำรวจมาเอ็ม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 มีตำรวจมา
ไหน
ไอ้เหี้ยกูเกือบ กูเกือบไอ้เหี้ยมันกำลังมาเอารถ
สัตว์กูเกือบไปแล้วไอ้สัตว์
กูเกือบ เอ้ยกูแอบละกูแอบละกูไม่อยู่ละกูแอบละไอ้สัสเก็บแล้ว
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงตำรวจเลยวะ
มันเก็บแล้วว่ะ
เออ ตำรวจไปไหนวะ
ไปไล่เคสอื่นแล้วมั้งเนี่ย ตำรวจสามคน
นี่เลยละกัน
เงินแดงเท่าไหร่ตัว
ไม่มีเลย
ยังไม่ขายออก
มันยังขายไม่ออกมัน reject อยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้ขายรัวๆตอนนี้เจ็ครัว
เนี่ยขายออกแล้วไอเอ็มมันเก็บถ้าสมมติเก็บกระเป๋าก่อนกูรู้สูตรละ
รู้สูตรอีกแล้ว
ๆยังไง
สูตรอีกแล้ว
อันนี้เป็น bug
Idiot.
ถ้ามึงอยากขายออกแบบขายออกเลยอ่ะ
ครับ
มึงเก็บกระเป๋าทรงเอก่อน
กระบวนการแก๊ง NPC อ่ะ
เอาเอาเอามันเดินมาผลักกู ไอเอ็ม
ต่อยมันดิมึงต่อยมึงหนีไปต่อยก่อนอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขาย
อ่ะ
โอ้ย
โอ้โอ้
Fucking jerk.
หมวกหลุดเลยนี่ไอ้เหี้ยนี่
เอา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 
ทำไมกูจอดรถไกลยังวะไอ้เหี้ย
เอ็มกูโดนลุม
ไม่เกี่ยวกูอะ กู เอ บี ซี
มันต่อยกันแล้วมันต่อยกันแล้ว
เอามาตีกันเว้ยมาตีกันเว้ยไอ้แดงมันเป็นนักสู้ดูก็แค่ปัดเปรี้ยวอะดูดิ
และไอ้น้ำเงินมันเป็นอะไรวะนะ <coughs> เอ้ยเอาเจอไอ้แดง
นักซิ่งไง
ไอ้น้ำเงินต่อยไอ้น้ำเงินเสยข้างไอ้น้ำเงินต่อยหมัดตรงหมัดตรง
เจอไอ้น้ำเงินแล้วเออกระบะคัดโอ้ยใส่รัว ใส่รัว
เอ้ย
มาแล้ว
เอ้ยหมัดซ้ายว่ะ
ไอ้แดงเอาหน่อยไอ้แดงไอ้แดงใส่คืนเอาว่ะเอาว่ะคอมโบว่ะ
ไอ้แดงสวน เย็ด <laughs> เอาว่ะ
<laughs>
คอมโบว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจมาชิบหายแล้ว
มาทำไมวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยหมวกกูก็ไม่มีชิบหายแล้ว กูเล่นเพียวๆเลยแล้วกัน
กูกำลังจะกดขายเลยไอ้เหี้ย
เฮียต่อยกันตำรวจมาเลย
เอ็มมึงอย่าเพิ่ง
ขายไปแล้ว กูไม่โดนหรอกไอสัตว์ กูเล่นกีตาร์ลองหนอะไรโดน
กูไม่โดนหรอก
ไม่มาไม่ได้มานี่วะ แม่งขายรัวๆเลยวะ
เฮ้ยรถรถใครอ่ะ
แล้วใครขับมา
โหนะ ไม่รู้
เอ็มมึงเดินตรงไปแบบเหมือน เอ บี ซี ดิตรงไป
มันจะขายให้มึงไหม ขายขายขายให้เอไปเฮีย
เออ เอามาขายให้กู
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยสัส
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย เอกชัยศูนย์ศูนย์เจ็ดสามสิบชุดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจอดขายหน้ากู
เออ เอ็นซี
นะครับเดี๋ยวดูเอาไอ้เหี้ยมันเห็นกูปีนนี่หว่า
อย่าบอกนะ มันแวะทำไมตรงกูวะ
มันจะขายให้มึงไง มันเห็นกูปีนปะวะ
มันจะขายให้กูวะ
ไม่รู้มันสงสัยอยู่
เออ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  ลงรถแล้ว เอ้ยเอ้ยยึกยักใส่กูด้วย
เอาปะ
เอ้ยเอาไหมเอาไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันต่อยมึงค่อยอันนี้
เฮ้ยคือเปิดกระเป๋าแล้วเต้น
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ทำอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวกูว่ามันขายไม่ได้มันต่อยกูเติ้ลเติ้ลมา
โคตรเนียนเลยอะ เนียนจัด
เฮ้ยมันรู้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยมันมาแล้วตำรวจมาแล้ว
มันบอกว่าเนียนจัดเนียนจัด
ใช่เหรอ
เออ โคตรเนียนเลยอะเนียนจัดมันบอกเงี้ย
เออ
เออ
ใครเดินกลางนี่วะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เดินทางนู้นกันแล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว
เอ็มเอ็มเอ็ม
เดินทางนู้นทางนู้นเดินทางนี้ทำเหี้ยอะไรล่ะ มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วทางนั้นอ่ะ
โอ้ยมาแล้วมาทางกูมาทางกู
โอ๊ย
ผ่านไปแล้วหนึ่งคันเอ้ยจอด
ไอ้เหี้ย
เอ้ยจอด
รอดได้ไงวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันไม่ชนเราได้ยังไงวะ
จอดจอดจอดมันจอด
เออ
อุ้ยชิบหาย
เอ็มมึงกับกูเดินข้างกันเลยมึงเป็นเหี้ยอะไร
อย่าบอกว่ากูเกมอย่าบอกว่ากูเกม
เออ ขวาหน่อย
อย่าบอกว่ากูเกม เฮลมี
เอ็ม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 
เช็คเช็ค เอ็น พีซีแล้วเช็คเอ็นพีซีแล้ว
เอ้ยมันเช็คมันเช็คนะมันเช็คนะ
เอ็มไม่เดินใกล้กันเลย
เออ
มึงวิ่งไปหนึ่งจังหวะมึงวิ่งไปหนึ่งจังหวะ
อุ้ย
หัว
มีคน
เออวิ่งไปหนึ่งจังหวะมึงอ่ะพอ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 
มีคนสงสัย
แม่งอยู่ไหนวะ
เย็ด ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยน้าด้วยสัตว์
จริงเหรอ
เออ
ไอเอ็มกูว่าเมื่อกี้เราจะโดนชนไล่สัตว์
เฮียกูเกือบโดนชนเลยสัตว์
ไม่หากันใหญ่เลย กูว่ากูยืนตรงนี้ไม่ได้แล้วกู
แต่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่เอ็น
อะไร
พี ซี แล้วไอ้เติ้ลดูดิ
เฮ้ยมันขึ้นบนตึกขึ้นบนตึกแล้วขึ้นบนตึกไปเช็ค
ไหน
ขึ้นบนตึกไปเช็คแล้วว่ะ
เช็คบนตึกเหรอ
เออกูขโมยรถตำรวจหนีได้ไหมวะ
เอาสับขาหลอกไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันขับมันขโมยไม่ได้หรอกมันล็อกรถไอ้สัตว์
ไอเอ็มไอเอ็มมึงมีเงินแดงเท่าไหร่
มีเงินแดงตอนนี้เหรอ
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
สามพัน
รีบมารีบมาเดี๋ยวกูเอาไปใส่รถให้รถกูอยู่ข้างหน้านี่
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เอาไป ฝากไว้ เอาไอ้เหี้ยยัดยากูไอ้สัตว์
ไม่รู้จริงเหรอวะ ตำรวจอีกคนหาใหญ่เลย ไอ้เหี้ยนี่สงสัยกูไอ้สัตว์
ใครตำรวจนั่นเหรอ
เออ
ไอ้มันกลับมาปะ
ไม่กลับไม่กลับไปไหนไม่รู้เนี่ย
สงสัยกูสงสัยกูใหญ่เลย
เหี้ยโคตรตรงนั้น NPC โคตรเยอะไอ้สัตว์
อุ้ยมันไล่ยิง NPC แล้ว
เอาเหรอ
อีบ้าอะไรเอ็มเอ็มเอ็ม
เออ
ไปแล้วไอ้สัตว์
ผมนั่นเลยเอ็มจีเอ็มคน
เร็ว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 วิ่ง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 
ไล่ยิงแล้ว ชนแล้ว
เอ็มแอบเข้าร้านแอบเข้าในร้าน
ชน NPC มา
ไม่มาทางนี้หรอกเราอยู่ไกลก็ยังมาทางนี้หรอก
เฮ้ย ไม่ชนกูเว้ย
ไปยิงมึง
ไม่ชนกูไม่ชนกู กูกูไม่ไหวละกูหนีละกูกูวิ่งหนีละไปก่อนละ วิ่งหนีละตัวใครตัวมัน
เอ็ม
เฮ้ย
ประตูลับอยู่ข้างร้านหวีแล้วร้านหวีอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไง
ไหน
คือ ดีพีซีแหละ เหี้ยคือมันมันเปิดบอร์ดจอหน้าเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเปิดบอกใกล้ฮะเลย
คิมคิมร่องเรียนเลยเดี๋ยวหาอย่าไปคุยละ หาไปพิมพ์ได้เดียวหาหูเรื่องอะ ร้องเรียนตำรวจไม่ไหนปะ
สลีปอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้บำเพ็ญต่อยมันได้มันได้เลย
ตำรวจ ทำไมคุณเปิดหัวใกล้จัง
เอาคิดโดนอะเอ็ม
ทำไมคุณเปิดหัวใกล้ครับ
เออหาก็โดน
ทำไมคุณเปิดหัวใกล้แล้ววาร์ปด้วยอ่ะ
ความแลกไอ้นะ
ฮัลโหล
อุ้ยชิบหาย
มึงนำคลิปแล้วเนาะ
อ่าได้ยินครับทำไมคุณเปิดหัวใกล้อ่ะ
อะไร
อุ้ยมันอยู่แถวกูเต็มเลยอู้เดินราชา
สั่งแล้วเปิดหัวใกล้อย่างนี้เหรอ
มันเปิดบอกให้
โป
โอ้โห
ดีนะกูนอนข้างฟุตบาททัน
เดินมาเมื่อกี้เปิดหัวหน้าผมเลยเมื่อกี้ เทคนิคของตำรวจเหรอคุณผ่านกฎตำรวจหรือเปล่า
<laughs> เจ้าเอ็มเดือดร้อนหาไปพิมพ์ห้อง
ใส่ยายังไงอ่ะ
กดหาไปพิมพ์ร้องเรียนตำรวจตรงไหนวะ
ก็เดินไง
สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแกล้งใครแนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ